สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ สวยหรูดูดีครับพร้อมใช้ในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์ราคาหลักหมื่นครับที่ภายในหรูหรากว้างขวางนั่งสบายคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับประหยัดน้ำมันด้วย สวยเงางามทั้งคันนะภายนอกก็สีสวยเงางามภายในก็สภาพดี เป็น Nissan Sunny GL Neo ครับเครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้รถปี 2004 รถบ้านครับสวยๆเลยสีดำเงางาม 95% ได้เลยครับ ไม่เคยแก๊สนะครับเครื่องสดๆแม็กลายเดิมจากโรงงานรถเดิมๆครับ เครื่อง 1,600 ซีซีเดินนิ่งเรียบ เกียร์เข้านิ่มนวลช่วงล่างนุ่มๆครับแน่นหนึบเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังด้วย สวยเงางามทั้งคันนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายใสปิ๊ง ภายในเบาะหนังแผงประตูตัดลายไม้สวยหรูสไตล์ VIP ครับ เบาะหนังกว้างขวางสะอาดไร้ริ้วรอย ยางนี่ยังไม่ใหม่ครับยางปี 21 ดอกหนาๆใช้ได้ยาวหลายปีครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับแอร์เย็นๆเพลงเพราะๆขับเดินทางไกลได้สบายๆแบบชิลๆเลยครับประหยัดน้ำมันด้วย ภาษี 67 เล่มเอกสารชุดโอนมีครบและคันนี้เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วยนะครับสบายใจหายห่วงได้เลยกับราคาสุดคุ้มเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเองท่านใดสนใจสามารถไปดูไปทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม หรือถ้าท่านใดไม่สะดวกไปดูนะครับทางผู้ขายมีบริการจัดส่งให้ด้วยครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านเลย จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเข้าไปได้ครับตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวยๆคุ้มๆคันนะครับห้องเครื่องสะอาดคานหน้าเรียบไม่มีรอยชนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ